วันนี้สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ลูกสาวจะมาเลือกอะไรมาดูกันนะครับ กินอะไรกันครับ กินนมกันเหรอครับ กินนมโอ้โหกินนม อ่ะ
อันนี้พันใหม่
นมอะไร กินนมอะไรกันนะ กินนมอะไรกัน
แอลีน
อ๋อนมแอนลีน
เออ
แล้วกินอะไรอ่ะกินอะไรกินอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าไม่รู้เหมือนกันแล้วเราจะไปไหนกันดี
อ๋อรู้แล้ว
นี่วันนี้มีลูกค้าเยอะนะครับ นี
อ๋อ่
วันนี้เรามาทำอะไรดี ซื้อของ
หนูรู้
ซื้ออะไรกิน
หนูรู้แล้วว่าจะซื้ออะไร
ซื้ออะไร เอาไป
โรตีอาบัง
ไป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 เอาโรตีอาบังเอาโอเคได้
ยังหาไม่เจอเลย ตันตัน
ของไม่มีประโยชน์ไม่เอานะลูก
นี่ เดี๋ยวจะไปเอาโรตีอาบัง เดี๋ยววันนี้พ่อจะไปถ่ายคลิปโรตีอาบัง
หรอ
ไป ครึ่งหนึ่ง
เอาไม่ ขอนี้ได้ไหม
ไม่เอาอันเนี้ยไม่อร่อย
ข้อนี้คืออะไรอ่ะ
หมักฝรั่ง
มีส่วนลดไป6 บาทนะครับเหลือ40 บาท
เอาหยิบของหยิบของ
หยิบลงแม่แม่
เราสื่อสารกันไม่เข้าใจ นี่เขาเขียนอยู่นี่ อันนี้เขามีหรือเปล่าเขาไม่รู้ มีไหม
ใช่เครื่องเขาไม่ค่อยครบ
โรตีช็อตเยลลี่
หมดละเหลือฝอยทองลูกเกดเยลลี่ตอนนี้ลูกจาก กินหรอกอันนั้นอ่ะ
เออ กินกับมันไหมล่ะ อ่ะ เอาอันนี้ดีกว่า ใส่ไข่โบราณ
เอา
เยลลี่เครื่องมันไม่มี ฝอยทองกินเป็นไหม เออแล้วจะเอาได้ไงอ่ะ
เออ เอาไหม
มันไม่ใช่ในตลาดไม่ใช่อาบัง
เอาใส่ไข่สองอันจบ
มันไม่กินก็เอาอันเดียว
ไม่กินก็ไม่เป็นไร พ่อก็จะเอานี่ไง เออ โอเค
ใส่ไข่สอง
ใส่ไข่สองฮะ ดูเขาตีไข่กัน นี่ เป็นไง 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 ฮะ ออกจากเซเว่นแล้วก็มากินโรตี อร่อย เดี๋ยวจะดูว่า
เครื่อง
จะดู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 
ไม่มีเครื่อง ฝอยทองหนูกินเป็นไหมล่ะฝอยทองเยลลี่
เนี่ย นี่โรตีอร่อยอร่อย
ถ้าในตลาดเครื่องมันจะครบ
ไม่มันมีครบนั่นแหละแต่ว่ามันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว อันเนี้ยอร่อยสุดละ อันเนี้ยอร่อย
มันเหลือแค่อย่างละหน่อย
โรตีใส่ไข่ โรตีใส่ไข่ อร่อย
ก็เอาอันเดียวก็พอแล้ว
ตอบถูกไหมเนี่ย
ทำไม หาไหมหาไหมดิ
ไม่เอา
ทำไมเป็นโรตีอาบังเอาเดี๋ยวดิเขาจะตอบ
ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวดินี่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 ดูดูดู
ไม่กล้า
นานาจะรู้ไหมเนี่ย
ดูดูดู
นี่ก็เลยบอกว่า ก็ถ้าโรตีไม่บัง
อะไรนะ
ฝนก็ตกเปียกเราด้วย <laughs> โอเซลลี่
ใช่เหรอวะ อืมอ๋อเหรออ๋อ
เล่นมุกเออ
นี่
ก็ถ้าโรตีไม่บังแล้วฝนตกทำไมเปียกอีกเออ
อะไร เหรอใช่เหรอวะ โรตีหน้าเซเว่น
แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย
โรตีแซ่บ
ได้
ๆเซเว่นที่ไหนวะเซเว่นไหนเนี่ย
เซเว่นปากทาง
ปากทางเซเว่นปากทางเซเว่นปาก
กูบอกตะบังแล้วเนี่ยบอกว่าทำไมไม่มาขายตรงโรตี <laughs> ตรงเซเว่น
โรตี โรตีมึงมั่ววะเนี่ย
เขาบอกว่าตอนแรกอะค่านั้นมันแพง เขาบอกเออเดี๋ยวบังจะเอามาฮะมานะ พอไม่ถึงอาทิตย์บังเอามาตั้งจริงๆเลยวะ
ไม่สอบอ่ะ
เจอบังที่ตลาดไงอาบังทักแม่เขาจำได้ไง แม่กินตั้งแต่โอ้โหรุ่นไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะ เอาแล้ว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 เลย
รวมมิตรไม่ใส่ลูกจาก
ใส่นมใส่นมใส่นม
ตอนนี้มันเหลือแค่ฝอยทองลูกจากลูกเกดแล้วก็เยลลี่อะพี่เครื่องมันหมดแล้วตอนนี้
เสร็จแล้วโรตีอร่อยอร่อยหน้าเซเว่น